ปู่คะนมัสการค่ะ
เดินพ่อย
ขึ้นหอดปู่แล้วปู่จ่อมือจ่อเว้นมาแล้ว
มาเมื่อไร
ฮะ
มาขึ้น
มามือว่านนี่ปู่ มามือว่านหอดมือว่านในตอนแรกค่ะลงไปตัดเหล็กไหลกับครูบาอาจารย์ละปู่
โอ้ตัดได้เพิ่นเก่งเนี่ยผู้ใดตัดได้
ค่ะก็ถือว่า ได้ยินแต่คนซาคนลือเนาะปู่ก็อยากไปเห็นด้วยตาเจ้าของจังซี่นะคะ
อืมซาจะไหนเลี้ยงเล็กไหลคนสิว่าไว้มีผู้ตัดได้
ว่า ค่ะคนสิว่าบ่แต่ว่าบางเทื่อเขาเจ้าอาจสิทันได้เห็นผู้ที่เพิ่นเก่งอีหลีเนาะปู่เนาะ
อืม
แต่ว่านี่เห็นกับตาเลยปู่เพราะว่า สูงซ้ำ ยอดพร้าวพุ่นน่ะปู่ถ้ำสิลงมาสิเลย
ทำยังก่อน
ทำทำคู่ ผู้ใดไป เรียนวิชาตัดเหล็กไหลต้องไปทดลองสับทำนี่ก่อนว่าสิมีความสามารถหรือว่าเรียนผ่านบ่จังซี่เขาเจ้าก็เลยห้องทำคู่ว่ะ
เขาจะงกต่างหากเนาะ
ค่ะทำคู่นี่อยู่ นั่นก็คือ ดอน ดอนปะอินนี่เนาะ
ดอนสัก
ดอนซัก
อืม เอาบอกไป
เออ ค่ะ
อย่างนี้
ค่ะ
มันค่อยคุยกัน
ค่ะค่ะปู่ค่ะบัดนี้ มาหาตัวดีตัวเด่นเฮาก่อนเนาะปู่เนาะ
เออตัวนี้ตัวเด็ดเท่ากับ มันก็ต้องซื้อจังซี่ล่ะ
ค่ะนี่แหละค่ะ
ซื้อ
ตูดไปใกล้ๆปู่กันเด้อ เอฟ ซี สิบ่ได้ยินเสียง
สามห้า
สามห้า
ห้าสาม
ค่ะ
สามศูนย์ศูนย์สามหกศูนย์ศูนย์หก
ค่ะ
แล้วก็หกห้า
ค่ะ
หกห้าแล้วก็เพิ่มเติมไม่คือห้าแปดแปดห้าเท่านั้น
ค่ะ
ทวนทวนใหม่เลยค่ะปู่
อืม
สามห้าห้าสาม
อืมสามศูนย์ศูนย์สาม
สามศูนย์ศูนย์สาม
อืม หกศูนย์ศูนย์หกเท่านั้นล่ะ มันบ่หลายนี่นี่เขากลับให้ซื้อเนี่ย
ค่ะ
เพิ่มเพิ่มตัวใดก็ค่ะ
เพิ่มห้าแปดแปดห้า
ค่ะ เลขที่มีสามคู่แต่ว่าปูย่านตัดแตกก็เลยกลับให้นะปูเนาะ
กลับให้ซื้อเนี่ย
ค่ะ
เพราะว่าคันถือกันถือกันเบิดซุ่มให้ไป
ค่ะ
บ่ได้หักพิงไผ
ค่ะ
ลูกน้องเจ้าที่ว่าเป็นเป็นทีมของเจ้าสันคนมันแดงบ่
ค่ะแม่น
ว่าให้หกห้าแกก็มาท่วงปูว่าหกห้านี่เนาะผมมาเออเอาหกห้าก็ลงไปว่าจังซี่
ค่ะ
ก็กลับเอาตัว
ค่ะ
ครับไอ้หนึ่งคนที่นุ่มๆมือกันคนเต่าบ้าน
ค่ะ อ๋อแม่นก็สิมีทีมงานน่ะทีมงานของบุญพระโชคนี่อันเดียวกันเบิดปู
ทีมงาน
ค่ะเป็นทีมงาน
มันก็มีอย่างสั้นล่ะ
ค่ะ นิมิตนิมิตยังดีแน่ปูงวดนี่
วันนี้บ่นิมิตเด้อ
บอกโอ้แต่งวดที่แล้วนี่นิมิตคักนิมิตแน่เด้ปู
นิมิตคักก็ถือปานนั้นตัวเจ้าตีได้ปานนั้นตัว
ค่ะ ค่ะ
ตีได้เจ้าว่าเอาเด้ไอ้ยังไงเนาะ
เอาอยู่มันเอาหน่อย
โอ้ยจังสั้นอันนี้มันเข้า
เอา ค่ะเอาเอาหน่อยพอไปอันนักบักสามสองหันตี้เตะดาบทวนทวนอยู่ปูสลบดมยาดมผู้แล้วปูสามสองหัน
อืม โอ้ย
จะมันล็อกคักล็อกแม่ซะสนอก
ยังข่อยได้ดีใจโอ้ได้แล้วที่ว่า
เออนะปู่ทั้งวันนี้เอาไหมปู่
กันก็มีอย่างสั้นน่ะเลย
อืม
ห้าแปดแปดห้าแล้วไป
เอาค่ะ
อืม ตัวนี้สำคัญอยู่เลย
แต่ว่าตัวนี้พ่อซื้อไว้แล้วปู่แต่ว่าตัวนี้ยังบ่ซื้อสิไปเอาตัวนี้ได้บ่เนี่ยตัวนี้ซื้อได้ซื้ออยู่ด้วยนะลูกเนาะคิดว่าซื้อไว้แล้วล่ะปู่ตัวนี้ตัวกันตัวเพิ่มนี่
อืม อืม
ซื้อแต่ตองหมดแต่ว่าตัวนี้นี่ ถ้าได้ซื้อสิไปลงทุนอยู่
สามห้า สามห้าห้าสามสองสี่ไว้ดิ
ค่ะ ค่ะ ซื้อไว้นะปู่คันออกมาเขาก็สิบ่ได้โอ้ยนะปู่เนาะ
มาแล้วยายมันได้โอ้ยายได้ว่าแม่
เอ้ย
อืม
<laughs> อันไปนักไปนักตัวเจ็ดศูนย์บัตรศูนย์เจ็ดหน่อยเดียวบัตรเจ็ดศูนย์นะผัดเอาหลายเรื่องของเรื่องบุญผ้าวาสนา
ถ้าว่านิมิตมัน
อืม
ใส่ได้อยู่ภาย
ค่ะปู่ว่าปู่ไปบินบาตเหรอมีคนพาใส่บาตรบาตรกับกลมๆปู่ว่าแต่ว่าบ่ได้เขามันกลมมันบ่
อืมกะคว้างอยู่เมื่อไรก็ไปธุระเขาบ่เห็นว่าไปโดนแท้วะ
มันเป็นศูนย์ ค่ะ
เกิดดีใจนะว่าบ้านนี้ก็เลยว่าหมดต่อมานี่
อืม
มันคงสิ แน่นอนสิมีหมองเอามาให้ซื้ออยู่หรอก
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าบ่อยากเอาแห้ง
ค่ะ
เพราะว่าก็ให้มาทุกคนน่ะ
ค่ะปู่
แต่ว่ายานี่เฮาปาไว้เด้แต่ว่าสิ้นปูนี่กับยาเฮายาสมอนนี่ถือกันแน่
ค่ะ ยาสมอน ต้นตะเคียนดงน้ำเพื่อนนี่เนาะปู่
เออแน่นอนของเรา
ค่ะ
ของเรามาประกบกันนี่
โอ้ค่ะปู่
โอ้ขุนคิงลูกขันเว้าถึงยาถึงสั่นให้มันถือที่ยารอบ
แม่น
ลูกพระก็สิไปเที่ยวนี่ เรียกว่ามันว่าสิไปสารคามสิไปถามเมืองเขาสิฝากของไปบ้านพี่น้อง้
<laughs> โอ ปู่ปู่สิไปสารคามแม่นบ่คะเนี่ย
ไปอยู่จักมือไหนบุญแล้วมัน
ค่ะมื้อมื้อนี้เห็นปู่สิออกวัดแล้วห้วยเกือบมันบุญบ่ฮอดปู่ตัวนี้ซั่นดอก โอ้ยยังยังบุญยังสายยาวอยู่ดอกปู่
ตัวขึ้นหอดอยู่ดีบอนเว้าเรียนนี่จมหาอยู่เราไปไสน้อมีลูกน้องเจ้าว่าเราไปไสบุไปไกล
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
รัดเรียกรอไกลไปบอกว่าไปเขาอีหยังนี่ล่ะเขาไม่ได้สนใจ
ค่ะ
ก็เลยว่าเอาไปก็เราไป เราสิมาหาปูอยู่ดอกว่าซั่นนี่
ค่ะ
ก็ว่ากันนะ
พอมาหลายเทื่อมื้อนั้นว่าปู่ไปหยังน้อก็เลยกลับก่อนค่ะก็เลยอ๋อจังไดก็มาคือเก่าแล้วเพราะว่าไกลปู่อยู่
ผมสอผ้าโศกเข้ามานี่มื้อนี้สงสัยสิมาจักสิตอนไหน
ค่ะ ค่ะ
เพิ่นมามันตอนบ่ายนะ
ค่ะ
ทุ่มนั่นพระเจ้าเคยมาย้ำมีไอ้หมอนึงว่ามานํกันว่าวันที่สิบห้านี่
ค่ะ
ปูสิฝันสิย้ำว่าไม่มันก็สิมาถามก็แล้วแต่มึงเจ้าตัวแนวมึงนี่ว่าซั่นดอกเนาะ
ค่ะ
ย้ำมาย้ำมาเลี้ยงของมึงเจ้าเจ้าอยากย้ำเจ้าก็มาย้ำที่ว่าซั่นดอก
ค่ะ
แต่ว่าเลขบ่ได้ย้ำย้ำซ้ำนี่นะ
ค่ะ
ว่าเดี๋ยวมันอื่นเลขเขาออกเลย
เลขนี้มีอยู่สามหางตัวตัวเพิ่มมากก็สิเป็นสี่หางก็กลับไปกลับมาก็ถือว่าถ้ามันมาล่างมาบนนี่คุ้มเลยได้ในปูเนาะโอ้กำไรล้วนๆ
ไม่ ไม่มันได้เนี่ย
<laughs> คิดว่าเขาเล่นในปูมาเนี่ย
คิดว่าในใจ
ค่ะเนาะเพราะว่า อืมมันถ่ายกับหัวนี่มักคักปู่
อืมนั่น
ถ่ายกับ
ว่าคักกับว่าคือกันล่ะผู้มักตัวนี้น่ะนี่
ค่ะ ค่ะ หัวถ่ายนี่มักคักเลย
แต่ว่างวดสิมาเขาก็ค่อยคุยกันใหม่
ค่ะปู่
นี่นายอีนางหนึ่งน้อยๆคือกันน่ะ
ค่ะ
ชุดสีแดงแม่นเรียกบู้นี่ถือว่าถือก็สิมาคือเก่าดิพะนะบอกว่าเอามาตัวข่อยก็ไว้ห้ามมือเจ้าไป
ค่ะ ค่ะมันถือบ่ถือเขาก็ต้องมาเด้อปู่ผู้ลางคนนั่น
อืม
เอฟ ซี ผู้อยู่ทางไกลว่าแต่ได้ยินเสียงก็ดีใจแล้วได้ยินเสียงปู่น่ะค่ะเพราะว่าเออ
อืม ก็ ก็ดีใจน้ำแต่ว่าเขาเจ้าสะอินสะอ่อนว่านใจนะ
ค่ะก็เจ้าอยากได้ยินเสียงได้หยังโอ้มันคือว่าได้ยิน
นี่เนาะ
ค่ะค่ะแม่นแม่นปู่
นี่ยังไอ้กินคนนอกกันหักกันถือกันมันดีเบิด
ค่ะปู่
แล้วก็ญาติโยมก็มีอย่างสี่ล่ะที่ให้ไป
ค่ะ
หลวงพ่อก็บ่สามารถที่ว่าไปว่าคักบ่ได้คือว่าสี่แนวแนะแนวทางให้
ค่ะ ค่ะ
พ่อญาติโยมได้หาได้เฮ็ดได้ทำไปซั่นเนาะแม่นบ่ล่ะ
ค่ะ
ก็ญาติโยมต่างจังหวัดหรือต่างอำเภอหรือทุกภาคก็คงสิรู้ว่าสมัยอดีตก็พ่อจำเรียนเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ย่อมากเนาะเป็นหลวงพ่อ
ค่ะ
ไผๆก็สิรู้อยู่เบิดทั่วทั่วประเทศไทยทั่วโลกละไป
ค่ะ
ในอดีตก็คงสิรู้ดีก็มีความปรารถนาดีน้ำญาติโยมอยู่ทุกผู้ทุกคนแล้วแต่ที่เกิดที่เป็น
ค่ะ ค่ะ
ถ้ากันได้ก็ได้ไปบ่ได้ว่าหยัง
ค่ะ
พระสงฆ์ก็อยู่สมพระนี่ละ
ค่ะ
ยูทูบเราก็มาคุยมาเจรจาตลอด
ค่ะ
แล้วก็ให้พากันมืออื่นนี่ก็ให้โชคลาภมีโชคมีไส้เด้อญาติโยมเด้อ
สาธุ
กันกินฮอดหลวงพ่อกับหลวงพ่อหลวงพ่อนี่เป็นโรคดีใจน้ำข้นวางสิดิ
ค่ะ
ว่าขึ้นฮอดว่าหลวงพ่อนี่ก็ดีใจแล้วมันเป็นหยัง
ค่ะ
นิสัยเนาะเป็นจังซั่นนิสัยเป็นจังซั่นเด้อเอา
ค่ะ ค่ะปู่ค่ะ
จะเลื่อนจะเลื่อน
ค่ะสาธุค่ะปู่ค่ะค่ะ
อืม อืม
ค่ะทางทีมงานคือกันปู่คันมาบ่ได้ยินคันบ่ได้มาเห็นปู่ซะแล้วบ่ได้ยินเสียงมันบ่แล้วเด้อปู่ข้าใจมันอยากมาหาคือเก่า
เออ โอ้เป็นหยัง
ค่ะ ค่ะ อ่าซั่นก็ ทางช่องก็ขอบคุณปู่หลายๆเนาะค่ะที่แบ่งปันแนวทางนะคะเดี๋ยวปู่จึงให้เขาเจ้าเบิ่งจักหน่อยก่อน
อืม อืมเอาให้เพิ่นเบิ่งตัว
ค่ะ ค่ะ เอาเพื่อโชคเพื่อหมานนำกันพี่น้องค่ะ พอได้เฮามีโชคมีหมานเนาะค่ะมีกินเหลือกินเหลือใส่เฮาก็มาแบ่ง
อืม
เฮ็ดบุญเฮ็ดทานเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เหลือให้จังใดก็ให้พี่น้องมีโชคมีหมานให้ได้เหลือกินเหลือเก็บเหลือทานเด้อพี่น้องเด้อค่ะ เฮ็ดบุญก็เฮ็ดอยู่ไสก็ได้ค่ะพี่น้องค่ะแล้วแต่ศรัทธาพี่น้องเนาะค่ะอยู่วัดเฮาอยู่บ้านเฮาหรือว่าใกล้หม่องใดเฮ็ดหม่องนั้นโลดเนาะปู่
อืมอืม
หรือว่าขึ้นฮอดปู่ก็ติดต่อมาโลดเด้อพี่น้องค่ะ ค่ะเพื่อโชคเพื่อหมานนำกันเนาะค่ะปู่เพิ่นก็ พอมีไปเรื่อยๆคือกันค่ะ ปู่ก็ได้คันได้เฮ็ดได้สร้างหยังก็แต่ว่าก็แอดก็อยากอันมีโชคมีหมานอยู่ดอกมาเฮ็ดกันแดดกันฝนให้ปู่อยู่ดอกค่ะกันสาดปู่มันพังเบิดที่มื้อนั้นแอดถ่ายให้เบิ่งนั่นล่ะพี่น้องค่ะ
อืม อืมเจ้าฉลาดกว่าหมู่ที่สุดนี่เรา
ค่ะ ค่ะกันแดดกันฝนนี่ปู่ผุพังค่ะเฮาก็อยากเฮ็ดให้ปู่ให้มันดีเนาะพี่น้องเนาะ มีโชคมีหมานงวดนี้เฮาก็ผู้ใดอยากเฮ็ดกันสาดนำแอดก็ ติดต่อมาเด้อพี่น้องเด้อค่ะ อยากเฮ็ดกันสาดให้ปู่เฮาใหม่ค่ะเพราะปู่เพิ่นก็อยู่ เพิ่นเป็นพระเนาะค่ะเนาะเพิ่นบ่ได้มีรายได้อีหยังค่ะเพิ่นก็ อยู่ให้พรลูกหลานเป็นร่มโพธิ์ร่มไทรลูกหลานค่ะ พี่น้องค่ะหามีโชคมีหมานก็ขึ้นฮอดกันก็ขึ้นฮอดรถเด้อพี่น้องเด้อค่ะขึ้นฮอดปู่เฮาค่ะ เนาะปู่เนาะค่ะคลิปนี้แอดก็ขอบคุณปู่หลายๆค่ะสาธุสาธุ
เออเออเออ เออเออเออ โอ้นี่ นี่เจ้าแล้วว่าคนหลายๆฉลาดดี บ่ผิดหวังดอกเด้อโยมพ่อโยมแม่เลย แต่ว่าก็ว่าวิเศษวิโสดอกมันนั่นคือว่า ดีที่สุดละวันเอาไป
ค่ะปู่
อืม แล้ว
ค่ะ
ก็พี่น้องทั้งคนก็โทรมามาลงมาลงมาอยู่นะ
ค่ะ
อืม
ปู่ค่ะสาธุนะคะ
อืมอ่าเออ